4พับ7ยำเหลืออีก30วินาที
เชี่ย7ยำเฮ้ยใครมาช่วยฝั่งนี้หน่อยเว้ย
ฮะ
ขอแรงช่วยยำหน่อยค่ะ
ทำไมไม่เรียกก่อนครับมันต้องเรียกเร็วกว่านี้ปะ
2 4 5
เลี้ยงผักยำให้เสมอนะ
4พับ7ยำหมดเวลาแล้ว
4พับ7ยำหมดเวลาเอาออกมาเดี๋ยวนี้
ครับผมเชฟกำลังมาครับเชฟ
พูดไปกำลังมา ผักยังจัดอยู่เลย
จริงๆมันก็ควรจะเสร็จเนาะ
เฮ้ยมาช่วยก่อนฝั่งนี้
1 2 3 4มีผักทั้งหมดกี่อย่างตอบ
7อย่างครับเชฟ
7อย่างแล้วนี่กี่อย่าง จานนี้อย่าออกมาให้ดิฉันดูนะ
เคอดูนะพี่ไปช่วยลุมแล้ว
ได้ค่ะพี่ไปลุมตรงนั้นเลย
ตักซอสเยอะเชฟ
คนช่วยคุณ 3-4 คนตั้งกับเพลบ
ครับเชฟ
นี่ยังเสร็จไม่ทันอีก
พยายามอยู่ครับเชฟ เฮ้ยเช็คหน่อยไว้เช็คหน่อยเช็คก่อน
โอเค
อันนี้ของยัง
อันนี้น้อยไป
ใครเทน้ำย
ำผมครับเชฟ
ให้ลูกค้าดมเหรอ
โทษครับเชฟ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
มันน่าจะไม่พอแล้วนะเพราะมันข้นมาก
ต้องเติมกะทิสิ
เติมแล้วเนี่ยเติมแล้ว
ถ้ากดดันแบบนี้แล้วยังคุมสติตัวเองไม่ได้เราก็แบบ เหนื่อยอะเราเหนื่อยด้วยอะ
2พับ2ยำ
พี่เบียร์เช็คไก่ เช็คจ้ะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2เบียร์ นี่คืออะไรชิ้นแค่นี้
อันเล็กๆอย่าเอาลงนะคือเตือนไป2 ครั้งแล้ว
เราก็ยังงงว่าพี่เบียร์วางออกไปได้ยังไง
กี่ครั้งแล้วเนี่ยเบียร์ที่พลาดเนี่ย
คงเป็นเพราะความรีบแหละครับผมไม่ได้เช็คไก่ให้ดีครับ
ออเดอร์ใหม่2ออเดอร์สุดท้ายของ appetizer 2พับ3ยำแต่จัดจานไว้5จานเพื่อ
เขาเรียกออเดอร์มันแค่2พับ3ยำจัดไป5ยำก็เรียบร้อย
กี่ครั้งแล้วที่เผื่อไว้ก่อนฮะครั้งที่เท่าไหร่ที่ทำแบบนี้
ขอโทษครับเชฟ ทิวมายังทิวมายัง
เท่าไหร่ ถ้าคุณทำงานอย่างมีระบบมันก็จะไม่เกิดปัญหานี้ครับ
3ยำมาไหม
กำลังมาครับ
เล็กมาก
เบียร์
Yes chef
มานี่เลย ไก่ชิ้นนี้ล่ะมาอีกแล้วนะไอชิ้นเดิมที่เอาออกไปอ่ะ
ขอโทษครับ
ยังเอากลับมาอีก เมื่อไหร่จะจำ
ตั้งแต่เราได้ Black Jacket มามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญขึ้นมากเลยรายละเอียดทุกอย่างในจานต้องเป๊ะ
อันนั้นขาดแล้ววะ
หัวปีมีแล้ว
หัวปีมีแล้วผมก็พยายามจะรักษา standard ให้ดีที่สุดนะครับซึ่งจะไม่ให้พลาดอย่างนี้อีกครับ
Haley Konya, H Group.